ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องผี จนกระทั่งคืนนั้น คืนที่ฉันเข้าไปในโบสถ์เก่าแก่ที่ท้ายหมู่บ้าน ใครๆก็บอกว่ามันเฮี้ยน แต่ฉันอยากพิสูจน์ ฉันถือกล้องวิดีโอเดินเข้าไปคนเดียวตอนเที่ยงคืน ความเงียบปกคลุมทุกอย่าง อากาศเย็นยะเยือก ฉันเดินสำรวจไปเรื่อยๆ ถ่ายทุกซอกทุกมุม จนกระทั่ง แก ออกไปจากที่นี่ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากข้างหลัง ฉันหันขวับไป แต่ไม่เห็นใครเลย ใครน่ะ ใครพูด ฉันถามออกไป มือเริ่มสั่น ที่นี่ ที่ของฉัน คราวนี้เสียงดังขึ้น ใกล้เข้ามา ฉันรู้สึกถึงลมเย็นๆ ที่ต้นคอ ฉันรีบวิ่งออกมาจากโบสถ์ วิ่งแบบไม่คิดชีวิต พอออกมาถึงหน้าโบสถ์ ฉันหันกลับไปมอง ภาพที่เห็นทำให้ฉันขนลุกซู่ บนหอระฆังมีเงาคนยืนอยู่ เงาคนในชุดคลุมยาวเก่าๆ กำลังจ้องมองมาที่ฉัน ฉันไม่เคยกล้าเข้าไปในโบสถ์นั้นอีกเลย และฉันเชื่อแล้วว่า บางครั้งสิ่งที่เรามองไม่เห็น ก็ได้หมายความว่ามันไม่มีอยู่จริง